โอ้ว้าวมากจ้า งานนี้บอกเลยคุ้มมากค่ะ และปังสุดๆค่ะ คือการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของทางยูเรนัสคลินิกด้วยจ้า ล่าสุดค่ะพนางช่องเจ็ดค่ะ เข้มยูโรฮาน่า สกายพิงค์พลอยค่ะ แท็กทีมร่วมงาน เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของยูเรนัสคลินิก และร่วมฉลอง สี่ ปียูเรนัสคลินิกกันด้วยค่ะ ต้องบอกว่าค่ะ พร้อมเหล่าบรรดาศิลปินและดารา นักแสดงอีกหลายท่านเลยล่ะค่ะ ร่วมงานดังกล่าวค่ะ ล่าสุดค่ะของเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ ทางเพจยูเรนัสคลินิกค่ะ ได้เผยข่าวว่า แจ้งรายละเอียดดังนี้ค่ะ ครั้งแรกแบบใหม่แบบสับกิจกรรมในรูปแบบคอนเสิร์ตเซอร์ไพรส์โชว์มากมาย สี่ ปี Meet and Greet ยูเรนัสคลินิก งานฉลองครบรอบ สี่ ปีของยูเรนัสคลินิก พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ ในวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สี่ เดอะมอลล์ งามวงวาน เพราะความสวยคู่ความสุข จัดเต็มอัดแน่นมาพร้อมเสิร์ฟพบกับรถเมล์คนึงนิด ตัวแทนของผู้หญิงยุคใหม่ อาเล็กธีรเดชกับเทรน ในการดูแลตัวเองในแบบฉบับของคุณผู้ชายสมัยใหม่ พร้อมศิลปินดารามากมาย พระเอกหนุ่มสุดหล่อเข้มหัสวี ยูโรยศวรรธน์ กระทิงขุนณรงค์ พลนวัฒน์ กุลกิตติคุณ เกียกวัฒธิกร ร่วมด้วยนางเอกนางงามนางแบบ รวมคนสวยทุกวงการ พิงพลอยปภาวดี ฟ้าใสปวีณสุดา บินสิริธร สิริธร ฮานาลิวิท สกายมาเรีย และฟังเพลงเพราะๆไปกับ ดีว่าตัวแม่นิวจิ๋วของเมืองไทย การเติบโตขึ้นไปครั้งอีกครั้งกับ ดี เอ็น เอ การให้บริการ Private รัก ที่เราคงพัฒนาไม่หยุดนิ่ง New Beauty ประสบการณ์ความงามใหม่ สัมผัสที่ลูกค้าจะได้รับในทุกมิติ พร้อมกิจกรรมแห่งความสุขอย่างต่อเนื่อง More Space อาณาจักรความงาม ครอบคลุม ความต้องการทั่วประเทศ For All ตอบโจทย์สำหรับทุกการ ทุกความต้องการทุก statement ทุก segment ทุกเพศทุกวัย ไม่จำกัดไลฟ์สไตล์ เตรียมตัวให้พร้อมเปิดประสบการณ์ใหม่ในการดูแลตัวเองไปด้วยกัน และความสวยที่เรามอบให้จะมาพร้อมความสุข ใจที่คุณจะได้รับได้ที่ยูเรนัสคลินิกเท่านั้นค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวค่ะจากทางเพจยูเรนัสคลินิกนะคะ อ่านผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะภาษาอังกฤษไม่เก่งเท่าไหร่ค่ะ และค่ะใจความสำคัญสำคัญก็คือค่ะ สำหรับดาราศิลปินช่องเจ็ดค่ะที่จะมาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะก็มีเข้มหัสวีร์ยูโรยศวรรธน์ค่ะ พิ้งค์พลอยปภาวดีนะคะฮานาลิวิทค่ะและสาวสกายมาเรียนั่นเองค่ะแท็กทีมร่วมงานค่ะฉลองครบรอบสี่ปีของทางยูเรนัสคลินิกนั่นเองค่ะและในงานดังกล่าวค่ะเขาก็จะเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ค่ะเราก็มาร่วมลุ้นกันว่าพรีเซนเตอร์คนใหม่ของทางยูเรนัสคลินิกจะเป็นใครนั่นเองค่ะค่ะหลังจากที่ทางเพจแชร์โพสต์ดังกล่าวออกไปค่ะแฟนๆคอมเมนต์รัวๆค่ะบางก็เข้ามาขอบคุณบอกดีใจที่สุดค่ะมียูพิงด้วยขอบคุณยูเรนัสมากๆนะคะขอให้ยูเรนัสปังๆและขอให้มีสาขาทุกจังหวัดเลยนะคะยูพิงยูเรนัสบางคอมเมนต์ก็บอกของานคู่เข้มมุกบ้างนะคะแอดบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่ายูพิงน่ารักขอบคุณยูเรนัสนะคะที่ให้น้องๆร่วมงานด้วยขอให้ยูพิงร่วมงานกับยูเรนัสเรื่อยๆนะคะบางก็บอกปังๆนะคะบางคอมเมนต์ก็บอกค่ะวันเดียวพบเจอนักแสดงหลายคนมากเลยใช่ไหมคะบางคอมเมนต์ก็บอกขอบคุณยูเรนัสค่ะที่เอ็นดูยูพิงของพวกเรานะครับยูโรกระทิงอเล็กสกายฮาน่าพิงพลอยรถเมย์บางคอมเมนต์ก็บอกอุ๊ยทำไมไม่มีเข้มมุกเลยของานคู่นะคะบางคอมเมนต์ก็บอกวันเดียวกันเลยใช่ไหมคะปังๆนะคะขอบคุณงานคู่ยูพิงมากๆนะคะบางคอมเมนต์ก็บอกว่ารอดูชายเข้มชายเล็กของยูเรนัสค่ะหล่อน่ารัก entertain เก่งขายของเก่งสร้างความสุขสร้างหัวเราะให้แฟนคลับให้ลูกค้าเสมอค่ะขอบคุณท่านผู้บริหารยูเรนัสค่ะที่รักเอ็นดูชายเข้มชายเล็กขอยูเรนัสนะคะขอให้ยูเรนัสปังๆมีสาขาทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะมียูเรนัสที่ไหนมีชายเข้มทุกสาขาเลยนะคะบางก็บอกสี่ปีแห่งความสำเร็จมากยิ่งๆขึ้นไปอีกนะคะยูเรนัสงานใหญ่ขนาดนี้พลาดไม่ได้ทุกประการค่ะขอบคุณยูเรนัสนะคะที่พาน้องพิงพลอยมาเจอแฟนๆค่ะบางก็ถามว่าไปครบทุกวันในวันเดียวเลยใช่ไหมคะแอดและแน่นอนค่ะภายในงานดังกล่าวค่ะพบศิลปินทุกคนแน่นอนค่ะแต่ก็จะผลัดกันหมุนเวียนขึ้นมาแสดงโชว์นั่นเองค่ะรอติดตามกันได้นะคะที่วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ค่ะที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้นสี่ เดอะมอลล์งามวงวานนะคะทุกคนงานนี้บอกเลยคุ้มแน่นอนค่ะได้เจอศิลปินดารามากมายเลยล่ะค่ะ